สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้หนึ่งชุดอีกแล้วนะพี่นะกับแผงจรพระเครื่องสามร้อยทุกองค์พร้อมส่งเสมอพี่นะครับส่งฟรีทุกรายการอยู่แล้วนะครับของเราบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับใครไวใครได้พี่เนาะช่วงชิงจังหวะกันเอาเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่นะครับไม่ต้องไปพะว้าพะวงใจนะพี่นะนะครับสำหรับของผมสะดวกสบายใจทั้งคู่นะครับเก็บเงินปลายทางเลยพี่นะมาเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วนะพี่นะนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับเนี่ยที่ผมกำลังพูดนี่ผมก็ขึ้นไว้แล้วนะครับโทรมาได้เลยพี่ไวแน่นอนนะครับไปเลยแล้วกันรายการแรกวันนี้นะครับรายการแรกมันต้องอืเนาะมันต้องเด็ดๆหน่อยนะครับพระหูยานนะครับสำหรับหูยานองค์นี้มาลองดูเนื้อสิเนี่ยเออลองดูเนื้อสิเนื้อชินเป็นอย่างไรพี่ร่องรอยระเบิดนะครับร่องรอยระเบิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับธรรมชาติขนาดไหนนะครับความจี๊ดจ๊าดของเนื้อพระองค์นี้นะครับด้านหลังนี่ดูนี่เห็นไหมรอยปริรอยแยะและรอยกระเทาะออกนะครับของเนื้อพระหูยานองค์นี้นะครับราคาแบบเบาๆเร้าใจเสมอนะพี่นะสามร้อยบาทรายการแรกนะครับไปแล้วนะพี่นะสามร้อยบาทหมายเลขแปด สำหรับหมายเลขแปดองค์นี้นะครับนะพิมพ์สวยเนื้อสวยต้องบอกเลยว่าใช่แน่นอนนะครับสำหรับเนื้อพระแบบนี้นะครับพี่ดูดิเห็นไหมดูเนื้อพระนะครับลองดูเนื้อพระดูรอยปริรอยแยะนะครับรอยแตกรอยกระเทาะนะครับและความเก่าความแก่งของเนื้อองค์นี้นะครับบอกเลยว่าสไตล์เนื้อกระเบื้องเลยนะโอ้โหแกร่งจริงนะพี่นะเห็นไหมนะครับส่วนผสมองค์นี้บอกเลยว่าแก่งลงตัวมากๆนะครับและมาพร้อมกรอบที่สวยสดงดงามนะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้องค์นี้นะนะครับเป็นพิมพ์วัดระฆังครับพี่ดูเนื้อดิอือสวยจริงนะพี่นะเกินห้ามใจนะหมายเลขแปด สามร้อยบาทนะครับหมายเลขแปดไปแล้วนะพี่นะสามร้อยบาทไปต่อดีกว่าสำหรับพระปิดตาเก่าๆนะสำหรับพระปิดตาองค์นี้พี่ดูเนื้อซะก่อนนะพี่นะคราบน้ำทองเออคราบเบ้าคราบน้ำทองคราบเบ้านะพี่นะนะครับหลวงพ่อเกิดบางเดื่อนะเห็นไหมพิมพ์นี่รูปแบบพิมพ์นี่หล่อโบราณบอกเลยว่าพิมพ์หลวงพ่อเกิดบางเดื่อเลยพี่นะครับพี่ดูเนื้อพระดิเห็นไหมนี่คือคราบเบ้าช่อด้านบนโอ้โหกรรมวิธีการสร้างชัดเจนนะครับและเนื้อเดิมๆเลยด้วยนะครับเนื้อไม่ธรรมดานะพี่นะเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเกิดบางเดื่อ องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับนะเออเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเลยพี่อันนี้ออกห้วยเขนหรือวัดบางคลานนะครับลองดูสินะครับว่าจะเป็นพื้นผิวที่เก่าสาขึ้นแบบนี้พี่นะครับสาเดียวกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลยนะนะครับสาเดียวกันเลยแบ่งปันกันไปพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะสามร้อยบาทนะครับจอบสามร้อยบาทหมายเลขเจ็ด สำหรับหมายเลขเจ็ดองค์นี้นะครับบอกเลยว่าคราบทองนี่คือเดิมเออคราบทองนี่คือเดิมเลยพี่นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อคราบทองคราบความเก่านะครับคราบทองคราบความเก่าแล้วดูเนื้อดิแกร่งนะครับเออไม่ใช่ธรรมดานะดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้อแกร่งเนื้อเก่านะพี่นะนะครับแห้งสนิทเลยนี่ค้างไว้ดูนะครับค้างไว้ดูด้านหลังนี่ดูนี่เห็นไหมนะครับอาจจะมีร่องรอยการลอกออกไปบ้างนะเห็นไหมร่องรอยการลอกการกระเทาะออกไปบ้างครับไม่เป็นไรพี่นะครับเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้ดีนะเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้ดีพี่จัดได้จัดนะสามร้อยบาทเดี๋ยวพี่ลงรักปิดทองไว้ สามร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดไปต่อดีกว่านะพี่นะหมายเลขเจ็ดแล้วก็ องค์นี้เลยพี่นะครับพระปิตาวัดสะพานสูง สายวัดสะพานสูงแน่นอนพี่หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กินหรือจะเป็นพ่อทองสุขนะพี่นะนะครับวัดสะพานสูงโอ้โหดูเนื้อนะครับเนื้อบอกเลยว่ากินตากินใจเหลือเกินนะครับหนึบนุ่มนะพี่นะเห็นมวลสารอย่างชัดเจนร่องรอยการกระเทาะการล่อนออกนะครับดูแล้วเป็นธรรมชาติองค์นี้นะนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทจัดได้จัดใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้หมายเลขเก้านะสำหรับสมเด็จหมายเลขเก้าอยากไหลลงมาด้านล่างดีนะจัดให้เลยแล้วกันเนาะสำหรับองค์นี้ นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะครับพี่ดูเนื้อดิเห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเส้นซุ้มโอ้โหซุ้มนี่แบบบอกเลยว่าหนามากนะครับเส้นซุ้มหนามากนี่ดูเนื้อดูเส้นซุ้มนะครับดูความตึงความคมนะครับเออดูความคมของพระองค์นี้ซะก่อนนะพี่นะเนื้อแห้งจนขึ้นไขขาวนะครับเส้นซุ้มใหญ่หนาคมนะครับด้านหลังมวลสารนี่บอกเลยว่าเป็นก้อนเออมวลสารเป็นก้อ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 นเลยพี่จ๋านะครับเนื้อแบบนี้นุ่มขนาดนี้ต้องจัดแล้วพี่นะต้องจัดแล้วพี่หมายเลขเก้า สามร้อยบาทนะครับโอ้โหหมายเลขเก้านะพี่นะกินตากินใจนี่เลยพี่องค์นี้สำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นสังกระจายวัดขวางนะครับเออสังกระจายกู่วัดขวางครับพี่นะพี่นะกู่เดียวกับพ่อเงินวัดขวางนั่นแหละนะพี่ดูเนื้อดิเออดูเนื้อดินะครับโอ้โหจัดเด็ดๆมาให้ไม่เอาได้ไงอะพี่นะจัดเด็ดๆมาให้ไม่เอาได้ไงแล้วพี่ดูเนื้อดิดูช่อด้านล่างนี่โอ้โหเก่าไม่เก่านี่มองกันออกอยู่แล้วนะครับเก่าไม่เก่ามองกันออกอยู่แล้วจ้ะพี่จ๋านะครับสำหรับองค์นี้นะสามร้อยบาทสังกระจายนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่าเออไปต่อดีกว่าองค์ไหนดีอ่ะนี่เลยแล้วกันนะสำหรับพระองค์นี้นะ นี่พี่ดูเนื้อนะพี่ดูเนื้อก่อนเออพี่ดูเนื้อก่อนปรีลันนะครับปีรันพี่ดูเนื้อก่อนดูโหเป็นไงเขียวขึ้นคาบเออเขียวขึ้นคาบแบบนี้พี่ไม่จัดได้ไงอ่ะนะครับพระปีรันนะพี่นะครับแล้วดูด้านหลังนี่ธรรมชาติเลยเออจัดได้เลยจัดเลยนะพี่นะนะครับพลิกหลังมาบอกเลยว่าธรรมชาติบอกเลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะสามร้อยบาทนะครับพระปีรันจัดได้จัดไปนะครับจัดได้จัดไปเหรียญสำหรับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขครับพี่ออกปีสามเจ็ดนะครับเหรียญสวยนะผิวไฟเดิมเออเหรียญสวยผิวไฟเดิมครับพี่นะครับจะย้อนหรือจะทานนี่ขอให้เป็นหลวงปู่เถอะพี่นะครับสุดยอดความขลังนะครับเออบอกเลยว่าสุดยอดความขลังครับพี่นะครับเหรียญดูง่ายนะครับเออเนี่ยเหรียญเดิมๆดูง่ายเลยพี่ปีสามเจ็ดนะครับเดิมเดิมดูง่ายๆเลยพี่เนี่ยผิวไฟยังเดิมเลยในราคาสามร้อยพี่ไม่มีแล้วนะนะครับหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะนะครับแบ่งปันกันไปนะครับนี่เลยพี่พระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับหลังยันสิบเนาะแล้วดูดินี่นี่ดูดิ นะครับจัดให้เดิมๆเออจัดให้เดิมๆแบบไม่เคยขัดนะครับนะดูดิแหมมาสักขนาดนี้แล้วพี่นะสวยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยตัวยันคาบความเก่านะครับร่องรอยตัวยันและคาบความเก่าแหมมาสักครบถ้วนสักขนาดนี้นะพี่นะจัดได้จัดนะครับจัดได้จัดสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทไปต่อดีกว่าเออเอาองค์ไหนดีอะหมายเลขสาม นะครับหมายเลขสามองค์นี้วัดเกตครับพี่นะครับวัดเกตกี่ชั้นหกชั้นนะพี่นะนะครับหกชั้นไหลตรงโอ้โหดูดิแม่ไหลตรงนะครับแล้วเนื้อนี่โอ้โหพี่เอ้ยสุดคำบรรยายนะครับถ้าเนื้อแบบนี้แล้วก็สุดคำบรรยายเลยจริงๆนะครับเนื้อน่าสะสมเนื้อน่าศึกษาครับพี่ดูดิไหมเออการความเก่าเออการปริการแยะนะครับด้านหลังอ่ะเป็นไงดูเนื้อเนี่ย เป็นไงความแกร่งของเนื้อนะครับจัดได้จัดนะราคานี้นะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทจัดได้จัดนะพี่นะหมายเลขสาม สามร้อยบาท นะครับหมายเลขสามไปต่อดีกว่านะเหรียญนะเอาเหรียญบ้างเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับพี่นะครับโอ้โหแววตาเส้นหน้าผากล่องรอยตัวยันข้างกระหนกเม็ดไข่ปลานะครับมาครบสูตรครบถ้วนนะครับคือคือดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับเออมองแล้วเป็นธรรมชาติดูสิ่งด้านหลังเลยไหมความคมอ่ะนะเออความคมในการปั๊มการกระแทกนะครับนะเออความคมในการปั๊มการกระแทกนะนะครับองค์นี้ก็จัดได้จัดครับพี่สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับหมายเลขสองหมายเลขสองครับพี่นะคลองใจเสมอนะครับไปเลยแล้วกันนี่ดูเนื้อเอ้ยมีเส้นรองนั่งด้วยพี่เห็นไหมเออมีเส้นรองนั่งด้วยนะพี่นะนะครับเส้นฐานพระทิพย์นะครับแล้วดูความเก่าดิเนื้อเขาแห้งนะครับเออเนื้อแบบไม่โดนสัมผัสอ่ะผมก็ไม่เคยแกะนะครับนะเออเนื้อไม่เคยโดนสัมผัสเลยดีกว่าแห้งเก่าเดิมนะครับนะความเก่าไม่ต้องพูดถึงนี่แห้งเก่าเดิมเนื้อมีความเก่าอยู่แล้วพี่เนื้อความเก่าแล้วมีไขขึ้นนะพี่นะเออความเก่าแล้วมีไขขึ้นแบบเนี้ย โอ้เจอแบบนี้นะพี่นะสวยเลยอ่ะนะพี่นะพร้อมกรอบจัดได้จัดสามร้อยบาทนะพี่หมายเลขสองนะครับหมายเลขสอง สามร้อยบาทนะครับไปต่อดีกว่านะครับไปต่อดีกว่าหมายเลขสี่ สำหรับหมายเลขสี่องค์นี้นะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเออพิมพ์ฐานแซมอันนี้คือแบบพิมพ์มีหูนะดูดิเห็นไหมฐานแซมนะนะครับมองชัดๆนะมีหูแล้วดูคราบความเก่าซะก่อนองค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะครับลองพิจารณาดูนะมีคราบน้ำมันตังอิ้วแบบหนาๆเออคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยหนาๆเลยพี่นะครับเส้นซุ้มมีเส้นซ้อนเห็นไหมในซุ้มมีเส้นซ้อนคราบความเก่าบ่งบอกอยู่แล้วพี่ด้านหลังโอ้โหบอกเลยว่ามาเลยหนึบนะพี่นะหนึบมาก่อนเลยเออมองแล้วหนึบมาก่อนเลยมาอย่างนี้แล้วก็ต้องจัดแล้วพี่นะครับสวยคมชัดลึกนะครับหมายเลขสี่ สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสี่นะพี่นะสามร้อยบาทไปต่อดีกว่านะครับอันนี้เป็นหลวงปู่เผือก นะครับขุดสระหลวงปู่เผือกอ่ะพี่ดูคราบความเก่าดิเส้นรัศมีคราบความเก่าสากรุนี่นี่ดูนี่ไหมนี่นะครับจี้ให้ชัดๆนะพี่นะเออจี้กันให้ชัดๆนะพี่นะจะได้กระจ่างเออจะได้กระจ่างนะพี่นะสามร้อยบาทจัดได้จัดไปนะครับสามร้อยบาทจัดได้จัดนะพี่นะขุดสระขุดสระแล้วก็หมายเลขสิบนะครับสำหรับหมายเลขสิบของเรานี่ไม่ได้หย่อนไปเลยนะดูดิพิมพ์นี่สวยมากสวยกริบเลยดีกว่าพิมพ์อะนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ดูดิแม้ว่าจะเป็นเส้นฐานเส้นซุ้มคราบด้านในเห็นไหมในในลึกๆก็พี่จะมองเห็นมวลสารเลยนะพี่นะลองสังเกตนะพี่นะเปิดใจและลองสังเกตดูด้านในเนื้อนะครับโอ้โหเป็นไง เนาะสุดยอดนะครับเส้นซุ้มหนานี่เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มด้วยเนี่ยนี่ดูพิมพ์เนี่ย นะครับสมเด็จตระเนื้อนี่มีธรรมชาตินะครับที่ไม่เหมือนกันนะมนต์เสน่ห์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับโอ้โหดูองค์นี้ดิพี่ใหญ่ฟอร์มใหญ่ล่ำบึกเลยพี่เอ้ยดูแล้วหน้าเกรงขามนะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เนื้อด้านหลังบอกเลยว่ามวลสารนี่มาแบบโอ้โหดูเห็นไหมค่อยๆไล่เออค่อยๆได้ให้ได้รับชมนะครับค่อยๆไล่ให้ได้รับชมนะพี่นะเนี่ยดูไหมนะครับมวลสารแบบหนาแน่นและเป็นก้อนๆๆๆๆเลยพี่นะสำหรับองค์นี้นะหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบสามร้อยบาทนะครับแม่เอาแค่นี้พอนะพี่เนาะแบ่งปันกันไปสามร้อยบาทนะพี่นะนะครับไปต่อ หลวงปู่ทิมนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงมีจีวรด้วยพี่นะครับนี่หลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่นะพี่นะนะครับเป็นเนื้อผงพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ไม่เคยเจอนะดูดิขาวแห้งไขขึ้นนะพี่นะมวลสารชัดเจนด้านหลังมีตะกรุดด้วยนะครับไม่ธรรมดานะหลังแบบเนี่ยหลังแบบแบบเป็นหลวงปู่นั่งอยู่เนี่ยแล้วมีตะกรุดด้วยดินะครับเออแล้วมีตะกรุดด้วยดิแล้วก็จะมีเส้นสายลายยันด้านหลังนะครับ แปลกตาแปลกใจดีเหมือนกันเออแปลกตาแปลกใจดีเหมือนกันไม่เคยเจอพี่สามร้อยนะครับแบ่งปันกันไปเออแบ่งปันกันไปพี่สามร้อย พระกิ่งนะครับสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อท่านใดนะพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตพลิกหลังสินะครับขออนุญาตพลิกหลังสิหลวงปู่ทิมครับพี่วัดพระหาดไร่นะพี่นะกิ่งนี่ครับโอ้โหโค้ดชัดเจนเนี่ยเห็นไหมนะครับการอุดกิ่งอย่างเก่าเออการอุดกิ่งอย่างเก่านะพี่นะนะครับสำหรับพระกิ่งองค์นี้เลี่ยมวินเทจมาเดิมๆสวยๆเลยพี่สามร้อยบาทนะครับเอาแบ่งไปพี่สามร้อยบาท หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าองค์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะพี่นะนะครับโอ้โหดูเนื้อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค้างให้ดูเนื้อนี่องค์นี้ลงรักนะพี่นะอาจจะแบบว่าหลุดล่อนออกไปบ้างนะครับกระเทาะเป็นเปลือกไม้เลยอ่ะรักอ่ะพี่ดูดิรักแดงอ่ะนะพี่นะคราบทองเห็นไหมทองนี่จมไปกับเนื้อนะครับไม่ใช่ทองลอยๆสดๆใสๆแบบนั้นก็ไม่เอาเออแบบนั้นก็ไม่เอานะพี่นะมันต้องเก่ามันต้องแห้งเนื้อมันต้องได้ใช่ไหมนะครับพิมพ์ทรงคมชัดลึกอยู่แล้วองค์นี้นะเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับเออเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วพี่ดูพิมพ์เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังเนี่ยนี่ดูร่องรอยนี่เห็นไหมเนี่ย ว่าแห้งว่าเก่าจริงไหมรักอ่ะนะครับเอียงดูเลยพี่ได้ไหมมันจะมีรอยปริเห็นไหมนะครับแตกเป็นเส้นละแหงเลยนี่คือความเก่านะครับในการเซตตัวของเนื้อเนี่ยแล้วดูเนื้อที่เขาลอกออกไปเนี่ยหนึบนุ่มเห็นไหมเนื้อถึงอายุได้นะครับเนื้อมันจะหนึบนุ่มนะครับนี่คือมาเดิมๆให้พี่ได้เลือกได้ชมเลยนะพี่นัทนะครับราคาเกินนี้เยอะนะครับเออราคาไปได้ไกลกว่านี้เยอะเอาแค่สามร้อยบาทนะครับใครไวใครได้หมายเลขห้าประหยัดไฟนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันไปนะพี่นะนะครับใครไวใครได้เออใครไวใครได้ไปต่อเลยดีกว่านะครับองค์นี้ องค์นี้นะพี่นะเป็นพระปิตาหลวงปู่โตครับพี่นะครับปิตาจัมโบ้เออปิตาจัมโบ้นะครับนะหลังยันดวงแหมสวยจริงๆพี่เอ้ยนะครับน่าจะแช่น้ำมนต์ส่วนตัวมองว่าเป็นหลวงปู่โตแช่น้ำมนต์นะนะครับเพราะว่ามีคราบเนี่ยเหมือนคราบแช่น้ำมนต์นะพี่เนี่ยเนี่ยเกาะอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองผมเอียงให้ดูได้เนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนยุ่ยยุ่ยบึนบึนอ่ะเออเหมือนยุ่ยยุ่ยบึนบึนอ่ะเอางี้ดีกว่าเนาะเหมือนแช่น้ำมนต์เลยพี่นะครับเหมือนเป็นพระแช่น้ำมนต์เลยมาเดิมๆเลยพี่แล้วกรอบโคตรเก่าเลยนะสามร้อยเอาแบ่งไปนะพี่นะสามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับนะเข่ากว้างหลังเต็มนะครับองค์นี้ไม่ธรรมดานะน่าจะเป็นของอาจารย์แบงค์ครับพี่มีหมายเลขสองด้วยนะครับมีหมายเลขสองกำกับไว้ด้วยดูง่ายนะครับเออดูง่ายครับพี่วัดช่องแคนะครับเข่ากว้างหลังเต็มน่าจะเป็นของอาจารย์แบงค์ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท นี่เลยพี่องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเตารีดแบบนี้ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่นะครับธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้วเราชอบแบบพิเศษคาบทองเดิมๆเลยพี่ดูดิเห็นไหมคาบทองที่ติดตามซอกลึกๆอ่ะองค์นี้นะครับนะผมว่าน่าจะเอาไว้ปิดทองนะพี่นะเออปิดทองแล้วก็นำมาแขวนนะครับเพิ่มความขลังเนาะใช่ไหมขอเพิ่มความขลังเพิ่มมนต์เสน่ห์ให้กับองค์พระพี่นะนี่พระมาเดิมๆไม่มีเพิ่มเติมคือล้างคืออะไรเลยนะมาแบบไหนไปแบบนั้นจ้ะพี่นะครับมาแบบไหนไปแบบนั้นแล้วพี่ดูทองดิโอ้โหอลามตาเหลือเกินนะครับสำหรับองค์นี้นะสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดเอาสามร้อยบาท หมายเลขหก หมายเลขหกเป็นอย่างไรบ้างนะพี่นะนะครับหมายเลขหกนี่ดูนี่โอ้โหดูเม็ดเนี่ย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 น่าจะเป็นร้อยปีใช่ไหมนะครับนะมีเม็ดไข่ปลาอยู่หนึ่งเม็ดแบบโตๆเออแบบโตๆเลยพี่ดูเม็ดไข่ปลาดินะครับแบบโตๆเลยโอ้โหเป็นไงนี่ดูเนื้อเนี่ยเออดูเนื้อเนี่ยไหมนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อแก่มวลสารด้านหลังเป็นไงนะครับด้านหลังเป็นตรายางนะครับเห็นไหมเห็นตายางไหมนะครับน่าจะเป็นวัดระฆังร้อยปีนะพี่นะนะครับก็จัดได้จัดนะสามร้อยนะครับหมายเลขหก แบ่งปันกันไปพี่นะครับแบ่งปันกันไปไปต่อดีกว่าเออไปต่อดีกว่าขุนแผน สำหรับขุนแผนองค์นี้นะพี่นะเป็นขุนแผนเคลือบ อุ้มนางซะด้วยนะครับสายมหาเสน่ห์ไม่ควรพลาดนะนะครับสำหรับขุนแผนเคลือบอุ้มนางเอออุ้มนางแบบนี้พี่ดูเนื้อดินะพี่ดูเนื้ออุ้มนางดิ นะครับแล้วพี่จะเจอขนาดไหนอะพี่นะครับถ้าพี่ไม่เอาแบบนี้พี่จะเอาแบบไหนอะโหสวยเดิมเก่าได้ความคลาสสิกนะครับสวยเดิมเก่าได้ความคลาสสิกนะครับด้านหลังครับพี่เห็นด้านหลังไหมโอ้โหเป็นไงรอยกดเห็นไหมรอยกดความเก่าเห็นไหมเก่าจนขึ้นคราบอ่ะพี่นะครับเก่าจนขึ้นคราบอ่ะนะพี่นะนะครับเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพี่ดูดิ นะครับเก่าจนขึ้นคราบอ่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะครับสำหรับขุนแผนอุ้มนางองค์นี้นะขุนแผนเคลือบอุ้มนางสามร้อยบาทโคตรลงตัวเลยพี่นะครับ มาต่อครับผมนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับกุมารองค์นี้เลยดีกว่านะครับกุมารกับกุมารีอยู่ด้วยกันนะครับมีสายสิญจน์เก่าๆพันอยู่นะครับโรงรักหูอย่างเดิมพี่นะครับสามง่ามได้ไหมแบบเนี้ยเออวัดสามง่ามได้ไหมพ่อเต๋พ่อแย้มมีไหมพี่นะครับแบบนี้พ่อเต๋พ่อแย้มมีไหมมีไม่มีไม่รู้พี่แต่ที่รู้อย่างเก่านะครับอย่างเก่าเลยอย่างคลาสสิกนะพี่นะไม่มีอีกแล้วพี่นะนานๆจะเจอนะใครที่อยากได้น้องไว้รับเลี้ยงนะครับนะรับเลี้ยงเอาไว้ให้โชคให้ลาภนะครับจัดได้จัดนะราคาสามร้อยเบาๆกระชากใจครับพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ เป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาหลังแบบก็พี่ดูคราบรักเดย่นเลยไหมเออเนี่ยพี่ดูเนี่ยเอียงให้ดูเนี่ยชัดๆเลยไหมดูคราบรักเดย่นเป็นเปลือกไม้เลยเนี่ยเอาเนี่ยอย่างที่ผมพูดจริงป่ะล่ะโอ้โหแล้วดูเนื้อดิ นะครับแล้วพี่ดูเนื้อดิเนี่ยเห็นไหมรอยปริรอยแยะรอยเขาเรียกอะไรรอยมันเขาเรียกว่ามันเซ็ตตัวพี่นะครับความเก่าความแห้งกันเนาะอ่ะจัดได้จัดนะนะครับจัดได้จัดไปสามร้อยบาทนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับแล้วองค์นี้พี่นะนะครับเป็นน่าจะเป็นเนื้อออกเนื้อสำริดนะนะครับเนื้อเก่าเออเนื้อเก่าครับพี่ดูเนื้อดินะครับไอ้ที่เขาเรียกว่าบูชาพระศิวะไหมใช่ไหมที่เขาเรียกว่าที่บูชาพระศิวะอะไรนี่แหละพี่นะครับไอเราก็ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับน่าจะเป็นเครื่องรางชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับใครที่มีความรู้นะนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับจัดได้จัดนะสามร้อยบาทอะพี่นะครับแบ่งปันกันไปเออแบ่งปันกันไป องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้เป็นพระลีลาถ้ำหีบนะครับสุโขทัยนะครับสุโขทัยครับพี่สุโขทัยจ๋าเลยล่ะดูดินี่คือเก่าเก่าแบบในกรอบเก่าเดิมๆนะครับเก่าแบบชาวบ้านเออเก่าแบบชาวบ้านแล้วพี่ดูเนื้อพระซะก่อนนะครับไขดินนี่ขึ้นเลยนะนะครับไขขาวๆนี่ขึ้นคลุมทั่วองค์พระนะครับขึ้นคลุมทั่วองค์พระเลยนะพี่ดูนี่เห็นไหมนี่นี่คือไหเดิมๆนะครับนะนี่คือไหเดิมๆเลยพี่ผมไม่ได้ไปแกะนะคือเขาอยู่ในนี้อยู่แล้วอาจจะมีการซ่อมโบราณมาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะเป็นการโป๊ะๆไปในตรงนี้เนี่ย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 อันนี้ไม่รู้นะนะครับเพราะว่าคือพระเนี่ยไม่ได้แกะเห็นไหมนี่คือเลี่ยมวินเทจแบบโบราณพี่ลองสังเกตดูดิเห็นไหมนี่คือการใช้การแขวนจริงๆนะครับเออแบ่งให้แล้วกันนะครับถือว่าไว้เอาไว้ไปศึกษานะครับสามร้อยบาทนะครับเออสามร้อยบาท หมายเลขหนึ่ง number one นะครับ number one ของเรามีอะไรให้ได้สะใจบ้างนะมาดูกันนี่ดูเนื้อเนี่ย องค์นี้ไม่มีกรอบนะครับไม่มีกรอบแต่บอกเลยว่าเนื้อหาจัดจ้านนะครับถึงจะเป็นพระที่ไม่มีกรอบก็พี่ดูเนื้อดิเออพี่ดูโซนเนื้อสไตล์เนื้อแบบนี้ดินะครับแม่ไม่น่าพลาดนะไม่นะเออบอกเลยว่าไม่น่าพลาดถ้าเนื้อแบบนี้นะครับถ้าเนื้อแบบนี้นะดูเนื้อด้านหลังดิโอ้โหนะครับศูนย์รวมมวลสารเลยดีกว่าเนาะเออศูนย์รวมมวลสารเลยดีกว่านะพี่นะจัดตลับสวยๆสบายนะผมบอกเลยว่าไปไกลกว่านี้อีกเยอะนะฮะไปไกลกว่านี้เยอะครับพี่นะครับนี่ดูดินี่ดูรอยด้านข้างนะรอยปริรอยแยะรอยสับเนี่ยมวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนนะครับมวลสารนี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยจ้ะพี่จ๋านะครับราคาสามร้อยผมบอกเลยว่าใครไวใครได้อยู่ที่ความไวของพวกพี่นะครับหมายเลขหนึ่งสามร้อยบาทนะครับกระชากใจไปเออกระชากใจไปองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เหมือนจะเป็นก้อนมวลสารนะครับส่วนตัวมองว่าเป็นวัดเกตนะพี่นะนะครับส่วนตัวมองว่าเป็นเป็นวัดเกตครับพี่นี่ครับนะครับเขาเก็บเก่าไว้อะนะเอ้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เนี่ยเนี่ยเป็นก้อนมวลสารเนี่ยตรงนี้เป็นคล้ายๆเป็นชั้นๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือต้องใช้จินตนาการหน่อยนะเห็นไหมนะครับเป็นชั้นเหมือนวัดเกตอะนะครับเป็นชั้นเหมือนวัดเกตอาจจะมีการกรุเก่าก่อนนะครับแต่ถ้าได้ผงแบบนี้ไปผมว่าคุ้มนะนะครับไม่ค่อยได้เจอเจอนะดูเนื้อซะก่อนอันนี้เก่าเดิมๆเก่าแบบธรรมชาตินะครับเก่าเดิมๆเก่าแบบธรรมชาติไอ้ส่วนตัวผมยังไม่กล้าระเบิดกรอบออกเลยพี่ดูดิแม่ได้มาเดิมๆเลยเนี่ยเอ้าสามร้อยนะครับสามร้อยลองดูที่ใครอยากได้ไว้ผงไว้บูชานะพี่นะหมายเลขสิบเอ็ดครับพี่นะครับสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดองค์นี้นะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกหรือเปล่าคอวีเนี่ยเออคอวีแล้วเนื้อสวยมากนะพระองค์นี้นะเป็นพระที่เนื้อสวยมากๆนะครับนะคอวีฐานนี่คมชัดลึกเห็นไหมเออพี่ลองดูฐานดิคมชัดลึกนะครับด้านหลังครับพี่เห็นไหมสัญลักษณ์นะพี่นะของหลวงปู่เผือกใช่หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย ลึกๆคมๆแห้งๆนะพี่นะนะครับมองโดยรวมแล้วมีเสน่ห์นะครับคือเก่าแน่นอนเออเก่าแน่นอนอ่ะแบ่งไปพี่นะครับหมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาท สำหรับหมายเลขสิบเอ็ดนะพี่นะสามร้อยบาทแล้วก็คุณแม่บุญเรือน นะครับคุณแม่บุญเรือนครับพี่นะครับมีอยู่สององค์นะครับในถุงเก่าๆเออมีอยู่สององค์ในถุงเก่าๆครับพี่นะครับคุณแม่บุญเรือนเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนี่ย นะพิมพ์เดียวกันได้มาสององค์นะครับเออพิมพ์เดียวกันแล้วสวยจริงๆนะพี่นะนะครับสวยจริงๆเอาองค์ละนะครับนะนะครับขายเป็นองค์องค์ละสองร้อยบาทนะครับองค์ละนะไม่ใช่คู่นะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะแบ่งปันกันไป นะครับแบ่งปันกันไปมีอยู่สององค์ครับพี่นะครับมีอยู่สององค์แล้วได้สวยด้วยดิเนี่ย นะครับเนี่ยสององค์ครับพี่เอาองค์ละสองร้อยบาทใครอยากได้คุณแม่บุญเรือนไว้บูชาจัดได้จัดองค์ละนะพี่นะองค์ละสองร้อยนะครับเดี๋ยวผมแยกไว้ให้อ่ะองค์ละสองร้อยนะครับรายการสุดท้ายแล้วท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้เลยนะครับหลวงพ่อใสนะครับเออหลวงพ่อใสหนองคายครับพี่คราบเหือยังติดอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนออกรุ่นไหนอะไรยังไงนะพี่นะนะครับแต่พระมาเดิมๆแน่นอนนะครับพระมาเดิมๆแน่นอนแล้วพี่ดูคราบเหือเอาดินะครับคราบเหือคราบใครคราบความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะพี่นะนะครับสามร้อยบาทจัดได้จัดนะนะครับสามร้อยบาทจัดได้จัดเลยพี่นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับโทรหาผมได้เลยพี่พร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ